ทีนี้กลับมาที่มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนั้นมีที่มาที่ไปในยุคที่ผมขึ้นเวทีที่สะพานมัฆวานในช่วงปี 2549 ช่วงนั้นเนี่ยผมจำได้เลยที่ผมประกาศออกมาว่าพวกเราเนี่ยต้องทำตัวเหมือนยามเฝ้าแผ่นดิน เรามีหน้าที่เฝ้าแผ่นดิน ใครทำชั่วอะไรเราต้องเปิดโปงให้หมด แล้วเราต้องไม่กลัว เพราะว่าเราต้องใช้ธรรมนำหน้านั่นคือความจริงที่มีหนึ่งเดียวใช้ธรรมนำหน้า ไม่เคยคิดเลยจากคำว่ามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจะพัฒนามาจนถึงวันนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นแล้ว ผมก็ตัดสินใจตั้งมูลนิธิชื่อยามเฝ้าแผ่นดินขึ้นมา เพราะผมคิดว่าคนไทยในขณะนั้นคิดว่าคนไทยทุกคนไทยที่รักชาติรักบ้านรักเมือง ในขณะนี้ไม่ได้พูดถึงสีเลยนะ แต่แน่นอนยุคนั้นผมพูดถึงคนสีเหลือง เพราะเรากำลังมีสีเหลืองกำลังต่อสู้กับสีแดง แต่พอมาวันนี้เนี่ยมันพัฒนากลายเป็นว่ามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินได้ทำงานมากกว่าการที่จะมาให้คนสีเหลืองอยู่อย่างเดียว มันกลายเป็นองค์กรเอกชนไปแล้ว หรือที่เราเรียกมันว่า NGO หลังจากมีการประท้วงเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อสู้ทักษิณเรียบร้อยแล้วเรื่องราวสงบลง ก็มีบทบาทของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน เพราะมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนั้นเป็น NGO ที่เน้นในเรื่องการ ส่งเสริมให้คนเข้าใจการเมืองนะให้เงินให้ทุนคนที่จะต้องการที่จะจัด ทำเรื่องการเมืองพฤติกรรมทางการเมือง และเผอิญช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิด ในที่สุดเราก็ตัดสินใจว่าเอามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนี้มาช่วยประชาชนเรื่องโควิด ก็เผอิญในช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์ปานเทพท่านมีบทบาทในเรื่องโควิดอยู่จนอาจารย์ปานเทพก็ตกผลึก ก็เลยไปค้นพบยาฟ้าทลายโจร ผมกับอาจารย์ปานเทพก็เลยบอกเอาเสียงเนี่ยระดมเงินมาซื้อฟ้าทลายโจรแล้วแจกประชาชนทั่วประเทศ แจกประชาชนทั่วประเทศเลยนะเราก็ระดมตอนนั้นคนติดโควิดเยอะมาก เยอะจนกระทั่งมีคนหลายคนเห็นว่าเรากำลังจะซื้อฟ้าทลายโจรมาแจก ก็มีคนบริจาคเงินเข้ามาช่วย ทุกอย่างมีบัญชีให้ชัดนะเรามีภาพการส่งของชุมชนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตก ส่งจดหมายติดต่อเรามาว่าขอฟ้าทลายโจรเดินมา พระสงฆ์องค์เจ้าก็ขอฟ้าทลายโจรมาเราก็ทำหน้าที่นั้นไป แต่เผอิญประเทศไทยตอนนี้มีปัญหาใหญ่ ปัญหาคือความถูกต้องในสังคมมันไม่มี ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า ไม่มีจะกินไม่มีจะใช้ โดนอำนาจรัฐรังแก พึ่งพาใครก็ไม่ได้สตง.ซึ่งเป็นตัวที่เราต้องพึ่งพาในการตรวจสอบข้าราชการที่โกงกิน กลับมาโกงกินซะเอง ทุกหน่วยงาน คนอย่างทรายสก๊อตต้องออกมาร้องเรียน เพราะว่ามีการทำลายสิ่งแวดล้อมทางทะเล ด้วยความร่วมมือของข้าราชการของกรมอุทยานแห่งชาติ เพื่อเห็นแก่เงินเห็นแก่ทอง มันเน่าไปหมดเลย ทนายตั้มมาโกง คุณอ้อยจตุพรแล้วไม่รู้จะพึ่งพาใครต้องมาพึ่งพาเรา ผมและอาจารย์ประเทพก็เลยต้องเป็นหัวหอกในการทำเรื่องทำราวของคุณอ้อย จนในที่สุดแล้วทนายตั้มต้องติดคุกติดตารางพร้อมกับผู้สมรู้ร่วมคิดอีก6รายเป็น7คนก็ส่งฟ้องศาลแล้วก็จะเริ่มสืบพยานประมาณปีหน้านะนี่คืองานที่พวกเราทำพอยิ่งวันเหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายลงขึ้นคนกู้เงินกยศ.ก็โดนกยศ.รังแกคนพวกนี้คือคนไทยที่ไม่มีทางออกในกยศ.แต่ยังมีคนไทยที่ไม่มีทางออกอีกเยอะในประเทศไทยพึ่งพระพึ่งเจ้าเราก็เจอไอ้แย้มพระเจ้าก็พึ่งไม่ได้ตำรวจก็พึ่งไม่ได้บางคนโดนผู้มีอิทธิพลใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่อำนาจเงินอำนาจทองซื้อผู้รักษากฎหมายอย่างเช่นตำรวจฝ่ายปกครองไปรังแกเขาในเรื่องยึดครองที่ดินเขาคนพวกนี้ไม่รู้จะทำยังไงแจ้งความแล้วไม่ได้รับแจ้งความตั้งทนายฟ้องก็โดนทนายโกงอีกเดือดร้อนทุกหย่อมย่าความถูกต้องไม่มีอีกต่อไปแล้วในสังคมไทยผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องสร้างองค์กรเอกชนเราขึ้นมาโดยใช้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเป็นองค์กรเอกชนเอาทุกคนในประเทศไทยมาร่วมเป็นสมาชิกยามเฝ้าแผ่นดินจะจัดทนายความให้ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับไม่เสียตังค์แต่ต้องเป็นเรื่องของการถูกใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมอำนาจรัฐอำนาจผู้มีอิทธิพลนะการรุกป่าอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะฮะไม่ใช่เรื่องราวของผัวเมียทะเลาะกันแล้วหย่าร้างกันแล้วก็เมียไม่พอใจที่ผัวฮุบเงินตัวเองไปแล้วมาร้องเรียนเราไม่รับหรือเรื่องฟ้องร้องมรดกเราก็ไม่รับถ้าเรื่องฉ้อโกงเราก็ต้องพิจารณาเป็นคดีคดีไปว่าประชาชนเดือดร้อนมากไหมจากการฉ้อโกงเหมือนอย่างที่อาจารย์ปานเทพเป็นตัวแทนของคนที่ค้าทองแล้วโดนฉ้อโกงไป 40-50 คนจำนวนมีมากพอที่จะไปร้องเรียนให้ได้ด้วยเหตุนี้ มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินก็เลยเป็น NGO ที่แท้จริงแล้วตอนนี้เราต้องสร้างพลังของภาคประชาชนเพื่อที่จะเอาพลังของภาคประชาชนเนี้ยไปกดดันหน่วยงานต่างๆกดดันตำรวจกดดันฝ่ายปกครองกดดันกระทรวงอุตสาหกรรมกดดันแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างๆที่ไม่ยอมทำงานเพื่อประชาชนเราไม่มีอำนาจแต่เรามีพลังวิธีการแสดงพลังสมัครมาเป็นสมาชิกของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินไม่เสียค่าสมัครเลยแม้แต่1 บาทกรอกใบสมัครมาเรามีปรากฏอยู่ใน Google แล้วไม่ต้องกรอกบัตรประชาชนเราไม่ต้องการเดี๋ยวท่านจะระแวงเราชื่อนามสกุลที่อยู่เพศอายุการศึกษาก็ง่ายๆต่ำกว่าปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรีเราไม่ถามท่านด้วยท่านเรียนโทหรือเปล่าท่านเอกว่าไม่ได้ถามถึงว่าท่านเรียนคณะอะไรเรียนมหาวิทยาลัยอะไรไม่สนใจนี่คือพลังของเรา